ครับ ก็ กราบสวัสดีกันนะครับกับท่านผู้ชมช่อง ชุมพลคนรากหญ้าเช่นเคยเนาะครับมื้อนี้ก็ ตอนสายๆเนาะครับก็อยู่ในสวนเช่นเคยนะครับสวนเล็กๆเนาะครับ สวน เกษตรผสมผสานเล็กๆของเฮาเนาะครับ ก็เป็นสวนที่ เป็นช่องที่ บ่ค่อยจะมี ความเป็น ทางการปานใดเนาะครับ บ่ค่อยจะมีในเรื่องของวิชาการเข้ามามากมายเนาะครับ เราจะปลูกพืชไว้หลากหลายชนิดเนาะครับ ปลูกแบบ ดูแลกันแบบบ้านๆเนาะครับบ่ได้ดูแลยากเย็นอีหยังเนาะครับ ก็ปลูก หลากหลายชนิดเนาะครับเดี๋ยวมื้อนี้มีคนถามมาเนาะครับว่า ระบบน้ำในสวนเป็นจังไดเนาะครับในช่วงหน้าแล้งก็ ช่วงนี้ก็เข้าช่วงฤดูฝนเนาะครับก็ จะบ่ค่อยได้ใช้ ปานใดเนาะครับก็ สามสี่มื้อถ้าดินแห้งเขาก็จะลดครั้งหนึงเนาะครับแล้วระบบน้ำเขา สิเป็นจังไดเนาะครับ ระบบน้ำทั้งสวนก็เป็นระบบที่ ลงทุนแบบง่ายๆเนาะครับเพราะว่าเป็นเกษตรต้นทุนต่ำเนาะครับ ก็ลงลงทุนในเรื่องระบบน้ำบ่เยอะเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าระบบน้ำในสวนของเขาจะเป็นแบบใดเนาะครับ นี่ครับ ระบบน้ำของเขาเนาะนี่จะเป็นถังพักเนาะครับเพื่อจะ เขาจะได้ไปลดนู่นครับต้นกล้วยเนาะครับ ใส่การตักลดลาดเอาเนาะครับนี่จะเป็น ถังพักนะครับนี่ น้ำของเขาเนาะครับสายจะเป็นสายหกหุนเนาะครับ นะ ค่อนข้างจะแห้งเนาะครับ ครับต้นไม้นาก็ สายมีแค่นี้เนาะครับก็ยังบ่ได้ซื้อสายมาเพิ่มเนาะครับ ก็จะเป็นการ ลากสายยางเอาเนาะครับของทางสวนนะครับรถน้อยนาครับ เขาก็จะใส่ถังพักไว้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปเบื้องต้นต่อของระบบน้ำนะครับนะครับ สายของเขาเนาะครับ จะเป็น พลังงานแสงอาทิตย์เนาะครับจะเป็นแผ่น แผ่นโซลาร์เซลล์เนาะครับ จาก นี่ จากปลายสายนะครับน้ำก็ยัง ไหลค่อนข้างจะแห้งนะครับเพราะว่ามื้อนี้แดดจัดเนาะครับเป็นระบบ โซลาร์เซลล์ต่อตรงเนาะครับบ่มีตู้เก็บไฟเนาะครับถ้า บ่มีแดดน้ำก็บ่ไหลเนาะครับ ครับ รถต้นไม้นาของเฮาเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นทางของน้ำเนาะครับ ว่าระบบน้ำในสวนเป็นแบบใดเนาะครับระบบง่ายๆครับ บ่ได้ลงทุนมากมายเนาะครับ ครับ ประมาณห้าสิบเมตรเนาะครับก็น้ำก็ยัง ไหลแห้งเนาะครับไหลพอได้ลดลาดเนาะครับ เราจะใส่การเป็นการ ลากสายยางรถเอานะครับนี่จะเป็น ฝรั่งนะครับกับน้อยนาอยู่น้ำกันนะครับฟังนี่ เขานี่กับว่านถึงว่านหมู่ว่านนี่เนาะครับ เขาก็จะ ทำเกษตรผสมผสานไปน้ำทำหน้าไปน้ำเนาะครับเพราะว่า เขาก็ยังต้องกินเขาอยู่เนาะครับ ก็จะ บ่ได้ทีมการทำหน้านะครับคานะครับปลูกได้ สองเดือนกว่านะครับ ก็ได้สับนอขายอยู่เรื่อยๆครับ ก็โตเร็วมากนะครับคานะครับ ขอเคลียร์เยอะ ให้มีแกบนะครับ แกบนี่จะขาดนะครับคา ครับต้นฝรั่งนะครับ ปลูกได้สี่สี่หาเดือนนะครับ ต้นนี่ครับต้นทางของน้ำนะครับ ก็โชคดีเนาะครับที่ ในที่ของผมนี่เนาะครับเป็น ติดลำห้วยเนาะครับ นี่ครับต้นน้ำเนาะครับ จะใส่ไดโว ไดจุ่มเนาะครับบ้านเขาเอื้อนไดจุ่มเนาะครับ หนึ่งนิ้วเนาะครับสายนี่ก็จะหนึ่งนิ้วเนาะครับ นี่ก็จะลดไปเรื่อยๆเนาะครับ ให้เหลือหกหุ่นเนาะครับปลายสายจะเหลือหกหุ่นน้ำจะแห้ง นี่ครับ ใส่แบบง่ายๆครับแผ่นโซลาร์เซลล์หนึ่งแผ่นเนาะครับ กับไดโวหนึ่งนิ้วเนาะครับ นี่จะเป็นแผ่นสามร้อยสี่สิบวัตต์เนาะครับหนึ่งแผ่นเนาะครับ ใส่ง่ายๆนะครับก็บ่ได้ติดตั้งเพราะว่า ถ้าติดตั้งไว้ ตายตัวก็ บ่ดีเนาะครับเพราะว่าเราต้องได้ย้ายเนาะครับ จะเป็นแบบระบบ ต่อตรงเนาะครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไหลเลยเนาะครับ ระบบน้ำของเราเนาะครับง่ายๆเนาะครับ ลงทุน ทั้งแผงทั้งปั๊มนี่ ราคาอยู่ที่ร่วมกันอยู่ที่ประมาณห้าพันบาทถ้วนเนาะครับ แผ่นนี้ก็จะประมาณสามพันกว่าบาทเนาะครับแล้วก็ ปั๊มจุ่มไดโวของเฮาจะราคาอยู่ที่พันกว่าบาทเนาะครับ ก็ใส่ มาได้นานแล้วเนาะครับเกือบจะถึงปีแล้วเนาะครับก็บ่มีปัญหาหยังเนาะครับ <coughs> เป็นระบบน้ำแบบง่ายๆนะครับนี่ครับเป็นลำห้วยเนาะครับ เฮาก็จะบ่มีน้ำบาดาลเนาะครับจะเป็นลำห้วยยาวเขาในหมู่บ้านเนาะครับ <coughs> เป็นระบบน้ำง่ายๆนะครับยังบ่มีน้ำบาดาลถ้าน้ำห้วยหมดเนาะครับน้ำห้วยหมดเฮายังมีบ่อของเฮาเนาะครับ บ่อที่เฮาขุดไว้เนาะครับ ก็จะ ใส่ในยามจำเป็นเนาะครับในหน้าแล้งเนาะครับนี่ครับบรรยากาศ เขาก็เพิ่งว่านไปหมู่บ้านนี้เนาะครับก็ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะครับ ก็จะได้ทำการลดลาด ลดต้นไม้เนาะครับลด น้อยนา ฝรั่งเนาะครับ ที่ปลูกตามขั้นคู่นู่นนะครับแล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับน้ำก็ยันไหลแรงนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็จะขอ จบคลิปเรื่องระบบน้ำในสวนไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ชุมพลคนรากหญ้านะครับ ก็ ต้องขอสวัสดีครับ